นไปผู้เดียวอีก
อีหยังก็บ่ถูกใจเด้อ
อ่ะจะปล่อยแฟนไปผู้เดียวเลย ปกติจะต้องไปนั่งถาแฟนกดบีบซิวสี่ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าถาบ่ได้บ่
สี่ชั่วโมงก็ท่าได้ แต่ข้อยก็มาก่อนเด้ข้อยมาเฮ็ดเวียก
เฮ็ด
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
Say hi สบายดีทุกคนเด้อสบายดีเนาะ ตอนนี้กำลังสีไปอ่ะนะเนาะทุกคน กำลังจะไปฝากเครื่องอืม ไปฝากเครื่องไปอเมริกา <coughs> เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าค่าฝากเครื่องไปอเมริกาเนี่ยมันแพงส่ำใด จากลาวไปอเมริกาอืมฝากบริษัทอ่า เอียงวะ ดี เอช แอล แม่นบ่วะบริษัทจังวะบ่จื่อชื่อเอ้า บ่จื่อชื่อเนาะ ฮู้แต่ว่า ไปฝากตอนหามีอ่า มีพระสี่องค์ พระซ้ำนี่นะ ซัมโปมือนี่นะพระนะสี่องค์ สี่องค์ฟาดไปอ่าหกสิบ หกสิบกว่าดอลลาร์อืม มันถืออยู่ประมาณอ่า ล้านสามล้านสี่ ฝากพระสี่องค์ถืออยู่ประมาณล้านสามล้านสี่ ก็เข้าใจอยู่เนาะว่ามันไกลแต่ว่าแพงขนาด เนี้ยสิฝากสินอืม มีสินกับเสือเนาะสินไหม มีสินสองพื้น มีเสือไหมพื้นหนึ่งมีผ้าเบียงสองพื้น ต้องไปเบิ่งเนาะค่าฝากมันสิเท่าใด ต้องไปลุ้นพร้อมกัน แต่ข่อยเฉลี่ยมานี่ประมาณร้อยอัพอืมร้อยอัพหาสองร้อยเหรียญ แต่ว่า ต้องไปเบิ่งพร้อมกันเนาะบางทีมันอาจจะบ่ฮอด มันมีสองบริษัทนะฝากนะมีไปรษณีย์ลาวคันไปรษณีย์ลาวฝากอะมันราคามันถูกอยู่ แต่ว่ามันด้นฮอดสิบห้าสิบหกมื้อ คือฝากบริษัทตัวนี้แม่นห้ามื้อฮอดแต่มันก็อยากแพง อืม บางคนเขาอยากฝากเครื่องมาให้เนาะ คือคือสมมติว่าข่อยเนี่ยฝากพึกเครื่องไปอยู่ไปหาคนอเมริกานะ เวลาเขาไปหับนะข่อยเป็นคนเสียแต่ทำอิฐแล้วก็แล้วเลย เวลาคนไปหับนะเขาก็บ่ได้เสียเงิน แต่ว่าเวลาคนอเมริกาฝากเครื่องมาลาวนี่ ต้องเสียเงิน สมมติว่าอ่าเขาไปฝากเกิบฝากเครื่องมานั่นนี่เนาะเขาเสียเงินแล้วค่าฝากสองสามร้อยอืมประมาณนี้ มาลาวนี่ต้องเสียอีกอืม อย่างต่ำก็ประมาณร้อยเหรียญละไป บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันคือเสียนะทั้งๆที่คนอเมริกาเขาฝากมา เขาก็เสียเบิดแล้วทุกอย่าง แต่ว่าเฮาไปรับเครื่องเฮาก็ต้องเสียอีก ส่วนหลายคนก็เลยแบบบ่อยากให้เขาฝากมาปานใดอืม สมมุติว่าโอ้บิ๊กใหญ่ข้อยสิซื้อเกิบให้เจ้าเด้อราคา หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์อืมหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์โอเค ฝากมาเลย ฝากมาปึ๊บ ข้อยไปเอา อยู่บ่อนฝากเสียเงินเป็นร้อยอีกอ้าว ก็เลยว่าบ่ฝากมาดีกว่า เสียเงินไปเอาหาซ้ำซื้อเกิบใหม่อืม ถ้าสิฝากเครื่องมาก็ฝากได้เนาะแต่ว่าฝากไปรษณีย์นี่บ่เสียเงินแต่ว่ามันจะดนแหน่ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาฝากเครื่องมาให้ลูกเขยสมองไปเอาก็จะเหยียบร้อยสองร้อยดอลลาร์ ค่าภาษี แล้วเขาก็ฝากเครื่องมาให้ล่าสุดนี่มีข่อยบ่ผึ่งบ่ดีมนี่ค่าไปเอากับล้านห้าล้านหก ค่าไปเอาไดเสียค่าบ่ฮู้ว่าเสียค่าหยังก็แล้วแต่เนาะ นี่แหละต้องไปลุ้นพร้อมกันเนาะทุกคนว่ามันสิส่ำใดค่าฝากอืม ทุกคนลองพิมพ์ทวยเบิ่งเนาะ ทายเบิ่งว่ามันสิเท่าใด ทายเบิ่งเบิ่งฮอดตัวนี้แล้วก็ทายเบิ่งคอมเมนต์เบิ่งว่ามันสิเท่าใด บาดท้ายคลิปข่อยสิเฉลยเนาะว่าฝากเครื่องประมาณอ่า ประมาณกิโลครึ่งนี่แหละบ่ฮอดกิโลสิ้นสองผืนก็สิประมาณกิโลหนึงนี่แหละเอ้า ต้องลุ้นพร้อมกันเนาะว่ามันสิตกเท่าใด แต่ว่าตอนนี้เราไปหับนิตาก่อนเนาะเพราะว่านิตาเลิกเรียนแล้ว ตอนนี้กำลังใส่นิตา ยันบริษัทเขาปิดแล้วบ่จ๊ะ ดี เอช วาย เนาะ ปิด ปิด ปิดแล้ววะ เด้เขาเปิดอยู่ เออเขาเปิดอยู่โอ้ เขาเปิดอยู่นะทุกคน เขาเปิดอยู่ต้าเขาเปิดอยู่ เขาจอดรถตั้นทางเขาประจักษ์หาจะบ่เป็นยังไงเนาะจอดแป๊บหนึ่ง ต้า ต้าโทรศัพท์ไม่คนเนี่ยต้าโทรศัพท์เขาอยู่ในรถ ฝากเครื่อง โอ้หน้าเศร้าเนาะนิตะ หน้ากลับมางามขึ้นเลยเนาะเนื่องจากว่า แพ้นะมันหลายมื้อเติบตอนนี้เราก็กำลังฝากเนาะทุกคนเนาะ ต้องท่าเบิ่งเนาะว่ามันสิตกเท่าใด
แค่บางก็มันใหญ่
สำหรับใครที่อยากได้เครื่องนั่นนี่ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะอันนี้เป็นสินไหมเนาะทุกคนเนาะ สินไหมกับเสื้อไหมงามแฮงเนี่ยแต่มันก็อยากแพงเนาะมันเป็นสินไหมแท้นะ เก้าล้านหก สินสองพื้นเสื้อพื้นหนึ่งเก้าล้านหกซื้อนะ ต้องถาเบิ่งนะว่ามันสิตกเท่าใดเพราะว่าเขาไล่เป็นกิโลเนาะ ฝากเครื่องเนี่ยเขาไล่เป็นกิโลบ่
หึโลกิโลแค่ปริมาตรเนาะ
กิโลหนึ่งเท่าใดซะ
หึ
กิโลหนึ่ง
เป็นเด้ กิโลหนึ่งไหนจะ สอง จุด สองโลครึ่งสิไร อะไรเป็นสองโลครึ่งนะ
สองโลครึ่ง
ผมว่ากิโลหนึ่งถืออยู่หกเจ็ดสิบเหรียญ
กิโลหนึ่งเจ็ดสิบเหรียญ
ตัวนี้มันถืออยู่สองโลเนาะสองโลครึ่ง สองโลครึ่งก็ถืออยู่เก้าสิบเจ็ดเหรียญจุดห้าสี่
เก้าสิบเจ็ดเหรียญจุดห้าสี่ เดี๋ยวสิโอนเลยเนาะเก้าสิบเจ็ดเหรียญเนาะทุกคนเนาะ เปรียบเป็นเงินกีบก็สิประมาณอ่าเกือบเฮ้ยสองล้านสองล้าน สองล้านเอ็ดสิประมาณนี้แหละ โอน ใช่ก็เก้า
เก้าเก้าสิบเจ็ดเหรียญจุดห้าสี่
เอ้า ถือเงินกีบกันเนี่ย
หึ กี่
เรียบร้อยนะทุกคนเนาะฝากเรียบร้อยแล้วตัวนี้มันไวเนาะ กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเธอก็เข้าว่าเมื่อกี้นี่
คิว อาร์ code
กิโลหนึ่งหกเจ็ดสิบเหรียญ มันถืออยู่เก้าสิบเจ็ดเหรียญจุดหาสี่ไล่กลมๆก็คือถืออยู่ร้อยเหรียญ
คิว อาร์ code
ตกอยู่ประมาณสองล้านเอ็ดเนาะเก้าสิบเจ็ดเหรียญก็สิประมาณสองล้านเอ็ดสองล้านสองนี่แหละเพราะว่าเงินเหรียญเงินกีบ ร้อยดอลลาร์มันตกอยู่สองล้านสาม ตกอยู่สองล้านปลายเนาะฝาฝาเครื่องนี่ทุกคน อืมรวมถึงสิน รวมถึงซื้อสินก็สิตกอยู่สิบปลายล้าน แต่ว่าอ้ายเพิ่น เป็นคนจ่ายค่าฝากจ่ายค่าสินเบิดทุกอย่างดอกอืม สำหรับใครที่อยากได้หยังก็สามารถสั่งได้เนาะ ถ้าซื้อได้เขาก็สิไปซื้อให้ สบาย เดี๋ยวเราสิกลับเมื่อเฮือนเนาะทุกคนบัดนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งประตูรีโมทใหม่ ประตูรีโมทใหม่เนาะ เพราะว่าให้เขามาติดตั้งแล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็เบาผึ่ง กับอาริตาสิไปหลินเฮือนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปฮอดตอนนั้นบ่
สิบีบรีโมท
ต้องท่าเบิ่งพร้อมกันเนาะ ตอนนี้ก็ บังเอิญมาเจอรถผึ่งอากอยเนาะทุกคนจากเพิ่นมาอีสังพวก พากันถ่ายคลิป สองคนอยู่ จะเขาเห็นหยังกัน
อ๋อ
ลากันนะกวักรถข่อยวับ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 อยู่
ไป ไปขับรถได้เว้ย โอ้ไปไปไปเว้ย
สองคนสองคน
เอ้ามาส่งกูอีกเลย เอามา สบายดี
สบายดีเด
ซ้องกล่องเนาะกูได้เงินแล้วในเล่นเกมเนี่ย
อ ฮะ
ได้เงินแล้วนี่ เห็นบ่นี่
เดี๋ยวเขาก็บอกอีก
เอาได้
ทำไม
ไม่ไปนำ
ทิมแฟนอีกแล้ว
บ่ได้ทีม
ว่าเพิ่งไปเขาไปจ่ายอันนั้น
จ่ายค่าเงินดิ้นเฮาก่อน
เออย่านเฮือนเขาปิดก่อนเนาะ ก็เลยแฟนหันสิไปบีบซิวก็สิเขาไปตำหลัง
อืม
ว่าเพิ่งก็สิไปล่างอ่าประตูใหม่
จะ อืมไปหลังประตูใหม่ตอนนี้ประเทศประตูใหม่เลยทุกคน
อืมเอา ตอนนี้ก็กลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะหลังจากฝากเครื่องแล้ว แล้วก็ปล่อยแฟนไปผู้เดียวอีก
อีหยังเขาพูดถูกใจเนาะ
อ่ะจะปล่อยแฟนไปผู้เดียวเลยปกติจะต้องไปนั่งถาแฟนกดบีบซิว สี่ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าถาไม่ได้บ่
สี่ชั่วโมงก็ทาได้ แต่ข่อยก็มาก่อนเด้ข่อยมาเฮ็ดเวียก
เห็นยัง
เวียกข่อยยังบ่แล้วเด้ข่อยจะไปหาแม่เฒ่าเออ
ผมมาจ่ายเงินเนาะ
ข่อยแยกกันไปเด้แบ่งเวียกกันอันนี้มาแล้วเอายังทันใด
แบ่งเวียกกันเนาะ อาริต้า
ยัง
เซ็ตเซ็ตหมากูหมากูหมากูตายคัก
ตัวมามันอาจจะกัดก็ตาย
ประตูใหม่กันแล้วเนาะทุกคนเนาะ เด้กั้นหมาออกเดี๋ยวว่าเขาสิอัดตู้ก่อน ตรงนี้อัดตู้กั้นหมาออกก่อน
ประตูกับประตูใหม่ วันนี้เขามาสลองประตูใหม่กันเลย ตัวนี้คือผู้ใส่รีโมท
สิใส่อยู่ได้ดีหมดตัวนี้
อ่ะ
นี่เขาแก้แล้วทำอิฐว่าสี บากประตูเขาแต่ว่าบ่ได้บากซ้ำได้บากตัวนี้ออกน้อยเดียว
เออสูงกูเนาะ
บากตัวนี้ออกน้อยหนึ่ง พื้นทำอิฐพื้นมันต่ำเด้
อืม
มีคนคอมเมนต์ว่าสิเลี้ยงปลาดุกบ่ มันมันมันอะไรเด้ทุกคนมันเพียงกันเลยบัดนี้ มันเพียงกันเลย
ตัวนี้ก็ มันเป็นแคลเลื่อยไปเนาะ
นิต้าก็สบายเลยบัดนี้
พี่ตาบ่ต้องมา
เด้
บ่ต้องลุกมาเปิดประตูดึกๆดื่นๆเนาะ อยากไปใต้ใต้ใส่กระไปว่าสิ
เอาเอียงว่าขี้ฝุ่นคือเห็นในกล่องกู
มึงใส่เขต
เอ้ายังใหม่คือตอมกล่องกูเต็มนี่
ขี้ฝุ่น
ฮะ เมื่อกี้นี่กูเห็นยังว่าอย่างแบบเลย
เอานี่
ซื้อตัวนี้มามันเชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลยตัวนี้นี่ ได้
มันสิเสื่อมมาได้
มันมีแอปของมัน แอปแบบกล้องวงจรปิดหั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปศึกษาเนาะเชื่อมกับโทรศัพท์ก็ได้
มันนี่คักแล้วบัดนี้สมบูรณ์หน่อยหนึ่ง
โหลดไว้แม่แอปของอยากมาเฮือนกูมึงก็อันนั้นเลย
มึงก็บ่ใส่ดอกไฟนี่นี่
ใส่เขาบ่ทันมาใส่ให้ดิใส่เบิดผู้
ใส่หมดทุกอย่างให้ตาเขาไปเอากระจายรถไป
เรียนอ้อมหน้าบ้านผู้
ใจรถจักรเด้อ
ก็จะเด็ดเนี่ย
กูจะไปเพื่อนไม่เท่าอะนะ
อ่ะยังบอกอยู่ฝนมันเอาไปเดี๋ยวจักมันลืม
อ่ะมันรออยู่ใน
ใครบอกอยู่ใน
นางพล
มันบอกสิบอก
อืม
มึงแชท
บ่ เมียมึงบอกกินนี่ว่าอยู่ในในอยู่ในกระทงฮะเด้
อยู่ในธงมันอยู่
เออไปไปไป
ส้นเผาพุ่น
คือไปอยู่ชนเผ่าว่าเฮือนก็มีให้อยู่ก็บ่อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
เอาเฮียนอยู่ไหนดิ
ไปอยู่ยังอยู่พอ โทษนะแม่ขับสี
ตัวยังคำสี
ขับสีมานะแม่มาสลองประตูว่าสิ
โอ้ยมาดอกมัน
เป็นยัง
แฟนมันสีเขียด
โธ่ มาสลองประตูนำกันก็สิเป็นยัง
บ่ได้บ่ได้ช่วงนี้ต้องอยู่กับแฟนตลอด
เครียดยัง เขาก็ดีกันเลยดิเมื่อคืนนี้เขาเครียดกันเมื่อคืน
หืม
เมื่อคืนนี้
มันคือจัก
มาเตะกระตุกบูม
ข้างห้องมึง
ฮึ กูว่ากูฟังเบิ่ง
เอากันแล้วบ่เป็นเสียงเขาเสื่องกันบ่จักเสียงเสื่องกันบ่จัก
หนูได้สตอรี่ บ่แม่นหนูได้
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไพ่
อันนั้นดิ
โอ้ สตอรี่ก็ลบออกของคอยหัน
เตะประตู
เครียด
เรียกประตูหน่อยพู
เครียดเด้
เอาไปสั่งเขาเนาะเรื่องเขาจะผิดกันก็สั่งเขาว่าแต่เฮาบ่ผิดกัน
ปิดกันตี
บอกกูสิถ่ายนี่บ๊ายบายเนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อ เพื่อนกลางคืนก็สิเริ่มงามๆแน่เนาะ แล้วก็สิอ่าอ้อมนี่แหละยังบ่ทันใส่ประตูทางหน้าเออบ่ทันใส่อันนั้นทางหน้า ยังสิใส่ดอกไฟทางหน้าเนาะแต่ว่าสร้างพวมเฮ็ดอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วก็นี่แหละสตูบอลนี่แหละสำหรับใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาเนาะหรือว่าสนับสนุนเฮาด้วยการเบิ่งโฆษณาหรือว่าด้วยการ Super Thanks ในคลิปนี้ก็ได้นะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ